ปกติแก แกอยู่คนเดียว
นักบริบาลชุมชนของอุบลรัฐทำงานมากว่า สาม ปีแล้ว ได้เวลาทบทวนว่าระบบนี้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
เรื่องแรกก็คือการช่วยคนทุกข์คนยากคนยากคนจนนะครับเช่นคนไข้ติดเตียงคนพิการผู้สูงอายุที่ป่วยเรื้อรังนะครับให้มีเจ้าภาพดูแลต่อเนื่อง อันที่สองก็มาช่วยทำเรื่องส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเพื่อที่จะไม่ให้เกิดคนทุกข์คนยากรายใหม่ สุดท้ายก็แก้ปัญหายากๆที่ตะกี้เรียนไปก็คือปัญหาเรื่องอาหารมีพิษ ปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาเรื่องโลกร้อนปัญหาเรื่องข้าวยากหมากแพงซึ่งเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตให้กลับมาฟื้นแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้น
เพราะมีจุดหมายใหญ่แบบเป็นองค์รวมและมีคุณค่าขนาดนี้ นักบริบาลชุมชนของอุบลรัฐจึงต้องทำงานกันอย่างหนัก และผลจากการลงแรงอย่างมุ่งมั่นก็ตอบกลับมาให้เห็น
หมู่บ้านต้อมนอนโรงพยาบาลน้อยมากเลยค่ะจนคุณหมอชมตั้งแต่หนึ่งปีเจ็ดเดือนมานี่มีแค่เคสเดียวที่เข้าโรงพยาบาล
ต้อมเกิดที่นี่ในครอบครัวยากลำบาก แต่เป็นเด็กเรียนดี ญาติจึงพาไปเรียนต่อที่กรุงเทพจบแล้วทำงานส่งเงินกลับมาบ้าน จนเมื่อหกปีก่อน ตัดสินใจกลับบ้านมาดูแลแม่ที่ป่วยจนถึงวาระสุดท้าย และเพราะได้รับความรู้และการดูแลอย่างดีจากโรงพยาบาล ต้อมจึงอาสาเข้ามาเป็นนักบริบาลชุมชน เพราะเข้าใจดีถึงผลได้ที่จะเกิดขึ้นตามมา
มันจะลดรายจ่ายของโรงพยาบาลได้มาก ลดรายจ่ายของผู้ป่วยด้วยในบ้านที่ห่างไกลการนั่งรถไปหาหมออย่างหมู่บ้านต้อมสิบห้าโลไปกับสามสิบกิโลเนี่ย ค่ารถสามร้อย ค่ะมันลดค่าใช้จ่าย ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยงที่จะพิการหรือเสียชีวิต
เป็นผลดีผลได้ win-win สำหรับทุกฝ่าย แต่ pain point ของเรื่องนี้อยู่ที่ค่าจ้างนักบริบาลชุมชนทั้งหมดได้มาจากการบริจาค
คุณหมออยากให้โครงการนี้ มันมันเติบโตแล้วมันก็อยู่ให้ยั่งยืนในหมู่บ้าน มันจะดีกว่าไหมถ้าเราพึ่งตัวเองได้
เพราะมีบทเรียนยาวนานจากกระบวนการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วยการพึ่งตนทำเกษตรผสมผสานโรงพยาบาลอุบลรัฐจึงชักชวนชาวบ้านมาร่วมสร้างกองทุนกองบุญไผ่สางหมุนเพื่อสนับสนุนนักบริบาลชุมชนไปด้วยกัน
ชุมชนแทบทุกชุมชนมีพื้นที่มากกว่าพันไร่ นะครับเพราะฉะนั้นขอแบ่งแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอก็คือสามสิบไร่ก็มีไผ่อย่างเงี้ย สามพัน กอ นะครับถ้ากอหนึ่งชาวบ้านบริจาคหนึ่งลำนะครับ สามพัน กอก็คือ สามแสน เพราะฉะนั้น นักบริบาลก็สามารถมีเงินเดือนได้ปีหนึ่งถึง สามแสน หรือประมาณเดือนละ สองหมื่น กว่า สามหมื่น ก็เป็นรายได้ที่ดีพอที่จะชวนเขาอยู่ เงินที่ได้จากชาวบ้านบริจาคก็ถือว่าร่วมบุญสร้างกุศลนะครับ
สุพจน์ทดลองปลูกไผ่ซางหม่นมาแล้วหลายรุ่นต่อเนื่องมาร่วม ห้า ปี เพื่อศึกษาวิจัยคุณลักษณะของไผ่ กรรมวิธีในการปลูกและการบำรุงรักษา ไปจนถึงการแปรรูปและโอกาสทางการตลาด
ตามข้อมูลของไผ่ซางหม่นนี่คือมันเป็นไผ่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้เลยเพราะว่าเขามีลำตรงแขนงน้อยแข็งมีเนื้อแกร่งมากกว่าไผ่อื่นๆ
ไปแปรรูปเป็นตะเกียบเป็นไม้เสียบลูกชิ้นเป็นไม้อัดเป็นไม้ปาเก้
อนาคตไผ่ยังไปได้อีกไกลครับ
คุณสมบัติโดดเด่นที่สุดของไผ่ซางหม่นคือความง่าย
ไม่ต้องไปยุ่งยากเหมือนกับพืชเศรษฐกิจตัวอื่น ที่ต้องกินปุ๋ยเคมีกินอะไรเยอะแยะมากมายที่ทำให้ต้นทุนสูง
ดูตามตำราเนี่ย ไอ้ไผ่นี่ก็คือหญ้าตัวหนึ่ง ไม่ปลูกบางทีก็ขึ้นเองนะ เป็นการบำรุงรักษาจะค่อนข้างง่าย
นักบริบาลนำความรู้มาลงมือปฏิบัติ ต้อมเลือกแปลงใกล้ทางเข้าหมู่บ้าน ลงมือปลูกไผ่ซางหม่นหลายรุ่น เห็นต้น เห็นหน่อ เห็นผลการเจริญเติบโตต่อเนื่อง
เราพุ่งเป้าไปที่จะเปลี่ยนไผ่นี่ให้เป็นเศรษฐกิจ ให้กองทุนมีรายได้จากตรงนี้ แล้วให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม
ชักชวนครอบครัวที่สนใจมาเข้าร่วมอบรม ทั้งในเชิงทฤษฎีและพาลงไปสัมผัสแปลงสาธิตในศูนย์ค้ำคูณ ไผ่อายุ ห้า ปี ลำตรงแทงยอดสูงชะลูด แตกเหล่าออกกอ สมบูรณ์ไปพร้อมกับพืชพันธุ์หลากหลายผสมผสาน เจริญเติบโตพึ่งพากันไปใต้ร่มเงากันและกัน มีทีมผู้พิการคอยสางกอ รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ทำนุบำรุงอย่างใส่ใจเกื้อกูลกันไป
ที่นี่ก็ทำเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้คนที่อยากจะปลูกใหม่เนี่ย รู้สึกว่าโอ้คนพิการยังทำได้ ผมก็มักจะแย่เพราะเขาว่าคุณมีกี่แขนมีกี่ขามีสองขาคุณก็ควรจะทำได้ดีกว่าคนพิการควรจะทำได้ดีกว่าศูนย์คำคูณ เขาก็มุ่งมั่น
ยิ่งไปฟังรายละเอียดยิ่งไปรู้ข้อมูลไผ่ซางหม่นแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยยิ่งมีพลังบวกที่จะช่วยเอาไผ่ซางหม่นมาปลูกแล้วก็ยินดีที่จะบริจาคกลับคืน ทุกบ้านอยากจะมีบริบาลชุมชนก็ถึงได้มีคนที่สนใจที่จะเข้าร่วมปลูกไผ่ซางหม่นกันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
หนึ่งในผู้เข้าร่วมปลูกไผ่เพื่อสนับสนุนกองทุนกองบุญไผ่ซางหม่นคือคุณยายดาวเวียง ปีนี้แกมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วยังแข็งแรงดี แต่ก็มีโรคเรื้อรังที่ต้องเฝ้าระวังตามวัย เป็นหนึ่งในครอบครัวที่ต้อมลงไปดูแลเป็นประจำ
นักบริบาล แบบว่าแกก็ทำงานหนักอยู่นะ ไปวัดความดันไปดูแลเราบอกทำกับข้าวอย่าให้เค็มมากเผ็ดมากอย่างนี้แหละก็เลยตามทำเขาแล้วก็มันก็เลยดีขึ้นไง
เรียนรู้ไปพร้อมกันว่าสุขภาพคือสุขภาวะ คือความสุของค์รวมที่จะเกิดขึ้นได้ภายใต้ภาวะของความเกื้อกูล การช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน และการพึ่งตน ลงมือสร้างทำไปด้วยกัน
ไปปลูกลงเลยเนี่ยหน้าฝนฉันปลูกเองฉันจะค่อยๆทำของฉัน
เป็นหน่อกล้าแห่งกุศลที่ปลูกฝังลงบนผืนดิน ด้วยมือของชาวชุมชน ด้วยหวังให้เจริญเติบโต แตกหน่อใหม่ค้ำคูณ เพิ่มพูนกองบุญกองทุนไผ่ซางหม่น เสริมพลังระบบนักบริบาล สร้างนิเวศแห่งสุขภาวะของชุมชน
เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ก็คือสามารถจ้างนักบริบาลชุมชนด้วยตัวชาวบ้านเองแล้วก็มีความยั่งยืนกว่าเพราะว่าหน่อไม้กอไผ่มันออกทุกปีทุกปี ก็ไม่ต้องไม่ต้องรอภาครัฐอย่างเดียวแต่ถ้าภาครัฐจะสนับสนุนพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคก็สามารถทำได้ก็ยิ่งจะทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้น